สองตายายช่วยกัน เจอลมแรงเมื่อวาน อืม ดีนะ มีป้าบ้าช่วยเนี่ย ไม่งั้นแย่เลย กวาดกวาดช่วยกันช่วยกันสองตายายช่วยกัน
นี่ของเราปอกไม่เหรอ
ช่วยกันสองตายายมีปลิวมา ปลิวมาจากนี่นี่นี่ปลิวมาเนี่ย เอา เก็บ ทำปุ๋ยให้หมด ช่วยกันสองตายาย ไม่มีใครช่วยต้องช่วยกัน ชีวิตในวัยเกษียณของป้าป้าเรา แข็งแรงอยู่นะเนี่ย ช่วยกันทำงานบ้านโอ้โหงานเยอะเลย พายุแรงอะนะ ดูเลย โอ้โห ป้าป้า ออกกำลังกายเป็นเป็นในตัวเลย ดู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 